สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านมาร์ค คาร์นีย์นะครับนายกรัฐมนตรีของแคนาดาออกมากล่าวนะครับว่า แคนาดานั้นพร้อมที่จะยิงเครื่องบินรบรัสเซียทันทีหากว่ารุกล้ำน่านฟ้าของชาติสมาชิกนาโตก็บอกว่านี่จะเป็นสิทธิการป้องกันชาติสมาชิกของแคนาดานะครับ ในขณะเดียวกันนั้น ทางด้านฝั่งของสหภาพยุโรปก็เปิดเผยแผนงานเตรียมความพร้อมรับมือความขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้นภายในอีกห้าปีข้างหน้าหนึ่งในแผนงานสำคัญนั้นก็คือการสร้างพันธมิตรโดรนกับทางด้านยูเครน เรื่องราวทั้งหมดเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับแต่ว่าคุณผู้ชมเข้ามาแล้วฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate กันก่อนท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวันที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันครับ สำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานข่าวนะครับว่ามาร์ค คาร์นีย์นายกรัฐมนตรีของแคนาดาก็กล่าวนะครับว่าประเทศสมาชิกของนาโตควรเปิดทุกทางเลือกหากว่ารัสเซียนั้นละเมิดน่านฟ้าของกลุ่มพันธมิตรอีกครั้งรวมถึงการยิงเครื่องบินรบของรัสเซียด้วย ประเทศสมาชิกนาโตจะปกป้องตนเองอย่างแน่นอนนี่คือสิ่งที่มาร์ค คาร์นีย์กล่าวย้ำในการให้สัมภาษณ์กับรายการ ของสำนักข่าวบลูมเบิร์กนะครับ บอกว่าเราจะทำในสิ่งที่จำเป็นเพื่อปกป้องประเทศสมาชิกความเห็นของเขาเกิดขึ้นก่อนพัฒนาการล่าสุดที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐนั้นได้โทรศัพท์พูดคุยกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียและตกลงที่จะจัดการประชุมสุดยอดแบบพบหน้ากันอีกครั้งที่กรุงบูดาเปสต์โดยโดนัลด์ทรัมป์มีกำหนดพบหารือกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วย ก่อนหน้านี้สำนักข่าวบลูมเบิร์กนั้นรายงานเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนว่านักการทูตยุโรปได้เตือนทางด้านรัสเซียว่านาโต้พร้อมที่จะตอบโต้การละเมิดน่านฟ้าของรัสเซียอย่างเต็มรูปแบบซึ่งรวมถึงการยิงเครื่องบินรบของรัสเซียหลังเกิดเหตุการณ์ที่เครื่องบินรบของรัสเซียอย่างมิก สามสิบเอ็ดล้ำน่านฟ้าของเอสโตเนียและมีการตรวจพบโดรนเหนือน่านฟ้าของโปแลนด์ มาร์ค คาร์นีกล่าวว่าการที่รัสเซียใช้เครื่องบินรบและโดรนเหนือน่านฟ้าของประเทศสมาชิกนาโต้ในยุโรปควรถูกมองว่าเป็นสัญญาณแห่งความอ่อนแอของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินไม่ใช่ความเข้มแข็งรัสเซียอยู่ภายใต้แรงกดดันพวกเขากำลังพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้เปลี่ยนแปลงสถานการณ์แต่พวกเขาอยู่ภายใต้แรงกดดันทางด้านเศรษฐกิจ สถานการณ์ทางทหารของพวกเขาพวกเขาเคยมีความคืบหน้าในฤดูร้อนแต่ว่าเวลานั้นความคืบหน้ามันได้หยุดลงแล้ว พันธมิตรตะวันตกได้หารือเกี่ยวกับการคว่ำบาตรที่เข้มงวดขึ้นและสหภาพยุโรปนั้นกำลังดำเนินการตามแผนการใช้ทรัพย์สินของธนาคารกลางรัสเซียที่ถูกอายัดไว้เพื่อเพิ่มเงินทุนงบประมาณกับยูเครน ซึ่งเป็นแผนที่แคนาดาและอังกฤษนั้นก็เข้าร่วมด้วย มาร์ค คาร์นีย์กล่าวว่าโดนัลด์ทรัมป์นั้นกำลังหมดความอดทนหลังจากที่ปูตินปฏิเสธที่จะหาทางออกที่เสนอเพื่อให้ยุติสงครามที่ดำเนินมานานกว่าสามปีครึ่ง ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากคำนวณผิดพลาดในสงครามนี้นี่คือสิ่งที่เขาคำนวณว่านาโต้จะแตกแยกแต่นาโต้กลับแข็งแกร่งขึ้นมาร์ค คาร์นีย์กล่าวด้วยว่าเขาคำนวณว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้จะหลบหนีเขาคำนวณว่าจะมีการลุกฮือสนับสนุนเขาเขาได้คำนวณผิดพลาดอย่างสม่ำเสมอในความขัดแย้งครั้งนี้ ในขณะที่แคนาดาเป็นหนึ่งในสิบสองผู้ก่อตั้งชาติสมาชิกนาโตแต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาถูกวิพากษ์วิจารณ์จากพันธมิตรบางรายว่าล้มเหลวในการบรรลุเป้าหมายการใช้จ่ายด้านกลาโหมที่ สองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี มาร์ค คาร์นีย์กำลังเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้โดยได้ประกาศแผนการที่จะบรรลุระดับการใช้จ่ายดังกล่าวภายในไม่กี่เดือนและได้จ้างอดีตผู้บริหารของ Royal Bank of Canada เพื่อเป็นผู้นำหน่วยงานใหม่ในการสร้างผลิตภัณฑ์ภายในประเทศและเร่งการเสริมอาวุธของกองทัพแคนาดา ในพื้นที่ปีกทางตะวันออกของนาโต้แคนาดาได้ส่งกำลังพลติดอาวุธประมาณ สองพัน นายไปยังลัตเวียภายใต้ปฏิบัติการ Operation ซึ่งเพิ่งได้รับการขยายเวลาออกไปอีกสามปีในการให้สัมภาษณ์ของมาร์ค คาร์นีย์ก็ย้ำนะครับว่าแคนาดายินดีที่จะช่วยปกป้องยูเครนโดยการซื้ออุปกรณ์ทางทหารในปัจจุบันและเป็นสมาชิกของกลุ่มแนวร่วมแห่งความตั้งใจเพื่อมอบความมั่นคงให้กับยูเครนหลังการหยุดยิงการมีสันติภาพที่ยั่งยืนการยุติการสู้รบที่ยั่งยืนจะต้องได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐนี่คือสิ่งที่มาร์ค คาร์นีย์นั้นได้กล่าวเอาไว้และก็กล่าวยกย่องประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐก็บอกว่าความร่วมมือกันในภูมิภาคนี้จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งในกระบวนการนี้ทำให้ทางด้านฝั่งของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียได้เห็นนะครับว่านาโต้นั้นมีความเข้มแข็ง ในขณะเดียวกันนั้นคณะกรรมาธิการของยุโรปเปิดเผยแผนยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงฉบับใหม่ซึ่งประกอบไปด้วยโครงการเรือธงด้านกลาโหมจำนวนสี่โครงการโดยมีเป้าหมายเพื่อยกระดับขีดความสามารถในการป้องกันตนเองของสหภาพยุโรปให้มีความพร้อมภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ท่ามกลางความกังวลที่เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับภัยคุกคามจากรัสเซียและแรงกดดันจากพันธมิตรอย่างสหรัฐที่เรียกร้องให้ยุโรปแสดงความรับผิดชอบในการปกป้องตนเองมากขึ้น โดยแผนการดังกล่าวประกอบไปด้วยข้อเสนอสำคัญอันได้แก่โครงการป้องกันภัยคุกคามทางอากาศจากโดรนหรือที่เรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่ากำแพงโดรนและระบบเฝ้าระวังแนวตะวันออกของยุโรปเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งในการตรวจการตามแนวพรมแดนทั้งทางบกทางอากาศและก็ทางทะเล โครงการโล่ป้องกันทางอากาศยุโรปมีเป้าหมายในการสกัดขีปนาวุธและภัยทางอากาศและโล่ป้องกันอวกาศยุโรปซึ่งจะช่วยในการป้องกันทรัพย์สินทางอวกาศเช่นในเรื่องของดาวเทียมจากภัยคุกคามที่เพิ่มขึ้นในสมรภูมิอวกาศ ทั้งนี้คาจาคาลัสหัวหน้าฝ่ายนโยบายต่างประเทศของสหภาพยุโรปได้บอกว่าสงครามในยูเครนเป็นบทเรียนที่ชัดเจนว่ายุโรปต้องเตรียมพร้อมสำหรับภัยคุกคามในระยะยาวอันตรายจะไม่หายไปแม้สงครามในยูเครนนั้นจะสิ้นสุดลงแล้ว เราจำเป็นต้องเสริมความแข็งแกร่งให้กับการป้องกันของเราต่อรัสเซีย อย่างไรก็ดียูเครนยังเป็นแนวป้องกันด่านแรกของยุโรปหลังหลักรับประกันความมั่นคงแข็งแกร่งที่สุดคืออุตสาหกรรมการป้องกันประเทศของยูเครนที่แข็งแกร่งและกองทัพยูเครนที่แข็งแกร่ง คาจาคาลาสนั้นยังกล่าวได้ว่าเรากำหนดหลักชัยสำคัญเอาไว้รวมถึงการจัดตั้งพันธมิตรด้านโดรนกับยูเครนภายในต้นปีหน้าเนื่องจากว่าระบบป้องกันโดรนของยูเครนอยู่ในระดับโลกเราต้องใช้ประสบการณ์จากสนามรบของพวกเขารวมถึงนวัตกรรมของพวกเขาเพื่อต่อยอดความร่วมมือโดยยุโรปในตะวันออกก็ถือว่าเป็นภูมิภาคที่ได้รับผลกระทบจากภัยคุกคามที่มากขึ้นที่สุดจึงจำเป็นต้องได้รับความสนใจเป็นพิเศษสำหรับแผนการป้องกันใหม่นี้ถือเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ของยุโรปที่กำลังก้าวสู่ความมั่นคงร่วมกันอย่างเป็นรูปธรรมหลังจากที่สมาชิกสหภาพยุโรปหลายประเทศเคยลังเลหรือว่าปฏิเสธแนวคิดในอดีต ความเคลื่อนไหวดังกล่าวยังสะท้อนถึงความตั้งใจของสหภาพยุโรปในการลดการพึ่งพาการป้องกันจากนาโตและสหรัฐซึ่งเริ่มส่งสัญญาณว่ากำลังเบื่อหน่ายกับภาวะการดูแลความมั่นคงของยุโรปซึ่งหากแผนการนี้สามารถดำเนินการได้จริงจะนับเป็นครั้งแรกของยุโรปที่มีกรอบป้องกันร่วมกันในระดับสหภาพอย่างเป็นระบบซึ่งรวมถึงการบูรณาการเทคโนโลยีการเฝ้าระวังระบบโดรนและการควบคุมพรมแดนเอาไว้ในโครงสร้างเดียวกัน แผนนี้ได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากประเทศในยุโรปตะวันออกเช่นโปแลนด์และกลุ่มประเทศบอลติกที่ผลักดันแนวร่วมความมั่นคงร่วมกันมาอย่างยาวนานขณะเดียวกันนั้นทางด้านฝรั่งเศสและเยอรมนีถึงแม้ให้การสนับสนุนในภาพรวมต่อโครงการดังกล่าวแต่ยังมีความระมัดระวัง ในประเด็นการควบคุมและบทบาทของแต่ละประเทศภายในโครงการขณะที่นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงชี้ว่าอุปสรรคสำคัญที่สุดของแผนการนี้คืองบประมาณและเจตจำนงทางการเมืองของประเทศสมาชิกโดยเฉพาะเมื่อการเจรจางบประมาณสหภาพยุโรปประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ใกล้จะเริ่มต้นขึ้นทั้งนี้ในขั้นตอนถัดไปผู้นำสหภาพยุโรปจะต้องหารือกันว่าหน่วยงานหรือว่ากลุ่มประเทศใดจะเป็นผู้นำเรือธงแต่ละโครงการโดยโครงการกำแพงโดรนและระบบป้องกันพรมแดนนั้นคาดว่าจะเริ่มใช้งานได้บางส่วนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ก่อนจะทยอยขยายสมบูรณ์ภายในช่วงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THaUpdate นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate หรือว่าสมัครสมาชิกรายเดือนกันได้เพียงแค่เดือนละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองหรือสนับสนุนผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยบัญชีออมทรัพย์เลขที่บัญชีก็ หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 นะครับ หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 หรือว่าสนับหรือว่าสนับสนุนผ่าน Super Sticker Super Chat Super Thanks ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ต้องขอบคุณทุกๆคนขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่มาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่อง THaUpdate ในทุกๆวันครับ